สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างเส้นทะแยงมุมนะครับในตาราง Word นะครับจะทำยังไงนะครับ ซึ่ง เทคนิคนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้กับ Word น่าจะทุกเวอร์ชันนะครับก็มาลองดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านไปสร้างตารางขึ้นมาก่อนนะครับมาดูวิธีทำกันนะครับ ไปที่เมนูนะครับแทรกตรงนี้นะครับนะแล้วก็ไปเลือกตารางนะครับ ทำการเลือก ตารางนะครับว่าต้องการที่จะสร้างตารางแบบไหนนะครับเช่นผมต้องการที่จะสร้างตารางแบบตาราง สามคูณสี่อย่างเงี้ยนะครับก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับมันก็จะมีเส้นตารางขึ้นมาในเอกสาร Word ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับทำการคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับแล้วก็เลือกนะครับ สามช่อง แล้วก็ลากลงไปนะครับ สี่ช่องปุ๊บนะครับท่านก็จะได้ตารางขึ้นมา ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้วิธีการขยายตารางนะครับก็ เอาเมาส์ไปชี้นะครับที่เส้นนะครับมันก็จะมี เส้นขึ้นมาลักษณะนี้นะครับกดเมาส์ค้างไว้นะครับทำการลากออกไปนะครับ ตอนนี้กดเมาส์ค้างแล้วก็ลากออกไปนะครับ กดเมาส์ค้างลากออกไปนะครับ กดเมาส์ค้างแล้วก็ลากออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ทีนี้หากต้องการตีเส้นตารางนะครับนะ ที่มันเป็น เส้นทะแยงมุมมาลักษณะนี้ลักษณะนี้วิธีการทำทำยังไงนะครับ ก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับตรงตารางนะครับนะ เสร็จแล้วก็ไปตรง ไปที่ หน้าแรกนะครับหน้าแรกนะครับเสร็จแล้วมันจะมี รูปแบบของ เส้นตารางอยู่ตรงนี้นะครับท่านเอาเมาส์ไปคลิกลงไปนะครับคลิกลงไปนะ มันจะมีตัวให้ตีเส้นนะครับนะเส้นทะแยงมุมลงนะครับ นะคลิกลงไปนะครับ หากต้องการที่จะลบออกก็ไปคลิกตัวนี้เหมือนเดิมนะครับนะ ก็ไปติ๊กตัวนี้ออกนะครับนะติ๊กตัวนี้ออกนะมันก็จะหายไปนะครับนะ หรือจะตีไปแบบหนึ่งนะครับก็คลิกตรงนี้นะครับนะ ผมจะตีไปอีกแบบหนึ่งนะครับตีไปลักษณะนี้ มันก็จะเป็นเส้นทะแยงมุมขึ้นมาแล้วนะ ตัวนี้ก็คลิกเมาส์ลงไปนะครับนะเสร็จแล้วก็ คลิกนะครับนะตัวนี้ก็ ถ้ามันมีลักษณะนี้แล้วก็คลิกเลยก็ได้นะครับ มันก็จะตีเส้นลงไปให้อัตโนมัตินะครับ ท่านก็จะได้เส้นทะแยงมุมนะครับ ในตารางของ Word นะครับ ออกมาลักษณะนี้นะครับ หากไม่ต้องการก็แค่เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปติ๊กที่มัน ถูกติ๊กอยู่เนี่ยออกมานะครับ ติ๊กออกนะครับ ก็จะได้ มันก็จะหายไปละนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะตีเส้นทะแยงมุมนะครับ ในตาราง ที่อยู่ใน Word ทำยังไงนะครับ ก็ทำเหมือนที่เล่ามานะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ